สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวดี Chalidy 68 อีกแล้วนะคะ ก็เจอกันบ่อยหน่อยนะคะช่วงนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะดีก็จะมา react นะคะเพลงใหม่จากโปรเจกต์ INDYCAMP กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นคิวของน้อง Panda นะคะจาก BNK48 นั่นเองนะคะ ก็เกริ่นก่อนว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ น้อง Panda เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงแต่งเพลงทำเพลง rearrange เพลงได้ดีมากๆ ถ้าหลายๆคนที่ติดตาม Facebook หรือว่า Instagram ของน้องก็จะเห็นว่าน้องอ่ะจะชอบแบบเอาเพลงนู้นเพลงนี้มาทำให้เป็นอีกแนวดนตรีนึง มีการร้องเพลงรวมไปถึงทำ MV เองด้วยนะคะ ซึ่งก็เลยเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ผิดคาดที่ได้รับโอกาสมาทำโปรเจกต์ INDYCAMP นี้ เพราะว่าเชื่อว่าน้องคือทำเพลงเองได้อยู่แล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เซอร์ไพรส์นะคะก็คือแนวเพลง เพราะว่าตอนแรกที่ได้ยินว่าน้องจะทำเป็นแบบแนวเพลงแบบน่ารักสดใสสนุกสนุกนี้ก็แบบ เหรอเพราะว่าตอนแรกคิดว่าน้องจะแบบทำเพลงแนวที่แบบมันจริงจัง หรือว่าเป็นเพลงที่แบบเพลงช้าเน้นโชว์พลังเสียงอะไรเงี้ยแต่คือน้องอ่ะเป็นเน้นแนวสนุกอู้ก็เลยแบบวงน่าติดตามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชื่อเพลงนะคะก็มีความน่ารักสดใสนะขออ่านชื่อเพลงนะชื่อเพลงอ่านยากนิดนึงนะคะ ชื่อสั้นๆก็คือ บีดี้บั๊บ บีดี้บั๊บ ออกอย่างเงี้ย บีดี้บั๊บ บีดี้บั๊บ นะคะ แล้วก็ในวงเล็บนะคะก็คือบิ๊บบีดีบั๊บบีดีบู <laughs> ชื่อเพลงแบบน่ารักนะ แต่เดี๋ยวถ้าเราร้องไปเรื่อยๆหรือว่ามันอยู่ในเนื้อเพลงเดี๋ยวเราก็จะจำได้เองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ หน้าปกเนี่ยมีความเข้ากับช่วงฮาโลวีนนี้มากๆเลยนะคะ ออกมาได้ถูกช่วงมากๆเลยเนาะ ไปฟังกันดีกว่านะคะ ว่าเพลง บีดี้บั๊บ ของน้องจะเป็นยังไงนะคะ ไป let's go นะมีความแบบฟุ้งๆ ช่วงแรกฟุ้งๆกันเหมือนคล้ายๆ MV สตางค์มีความแบบคนข้างรัก อุ้ยน่ารักค่ะเพลงมีเป็นแพนด้า ใส่หัวแพนด้างี้ เหมาะกับแพนด้างี้ โอ้เขาไม่รับ
อยากเสกให้เธอหายไปบิบบีดีบับบีดีบูไปเป็นสกูปปี้ดูวิ่งไป
เอาผู้ชายไม่รับรักก็แบบฉันจะเสกให้เธอแบบเปลี่ยนเป็นสกูบี้ดู
จะไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้
เป็นแบบตัวดีกับตัวร้ายไว้แบบ
เธอมาทำให้ช้ำใจก็ไม่ต้องทำเป็นเหมือนรักได้หรือเปล่า
เข้าใจเรื่องราว โอ้ยโทนเสียงน่ารักมาก
อยากจะบังคับใครแต่มันไม่ไหวจริงๆนะเธอ
<laughs> ทำตุ๊กตาวูดูใส่แบบ
ที่บอกว่ารัก ฉันไม่เคยได้จากเธอเลยสักครั้งหนึ่ง สักนิดเลย
น่ารักอะ
รู้ว่าเธอไม่อยากไปแต่ดื้อๆก็คงต้องเสก
โอ้ MV สวยนะ
เธอ เธอหาย ไปบีบีดีบับบีดีบู
เฮ้ยน้องแต่งหน้าเก่งอะไม่รู้แต่งเองไหมแต่แบบชอบที่แบบเขียนปากใหญ่ๆแบบตาดูอิ่มอะ
เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบ say goodbye
ตัวร้ายมากระซิบ บอกว่าจัดการเลยสิคะอย่างงี้ ถือกรรไกรด้วยตัดเลยตัดรูปตัดทิ้งอย่างงี้ตัดใจอย่างงี้ อ้าวตัวดีมา
ที่ฉันเพลอใจไม่ได้เพื่อไว้คงร้ายๆอย่างเธอ
ชอบอ่ะชอบการให้ใช้ตุ๊กตาแพนด้า
ก็เลยทำไม่ต้องเจอเจอกับเธอที่ไม่รักดี
น่ารักอ่ะ มีการต่อสู้กันเหมือนต่อสู้กันในหัวทำดีไม่ทำดีอะไรอย่างงี้
ที่เธอว่ารัก ฉันไม่เคยได้จากเธอเลยสักครั้งหนึ่ง
เลยสักครั้ง
สักนิดเลย รู้ว่าเธอไม่อยากไปแต่ถ้าดื้อก็คงต้องเสียแค่เธอ อยากจะให้เธอหายไป
จังหวะเพลงท่อนฮุกมันน่ารักดีอ่ะ
สกูปี้ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นจะไม่ใกล้เธอ
เพลงนี้ถ้ามีท่าเต้นเราไปเต้นใน TikTok อ่ะจะต้องฮิตแน่ๆจังหวะมันน่ารักเนี่ย
นี้ไม่มีวัน เพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบก็เซ จะสะกดมนต์คลังไม่
ตัวดีจะชนะหรือตัวร้ายจะชนะ
ให้เธอหายไป คอยเธอต้องเสียใจถ้าเธอเป็นฉันก็คงจะได้รู้
ยังไงคะคุณพี่ สรุปก็คือไม่ตัด เอ็นดู มีความแบบเถียงกันอยู่ในหัวเงี้ย เอา ยังไงคะยังไงความจริงคนเราก็ต้อง move on นะเธอ
คำบอกว่ารัก ฉันคงไม่ได้จากเธอไม่ต้องคิดเลย
นี่ห้องเดียวกับสตางค์ปะเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าแบบ
ไม่มีทาง
เอ๊ะแต่ของสตางค์จำไม่ได้แล้วแต่แบบห้องมันคล้ายๆกันอะมันเป็นโทนขาวๆสว่างๆเหมือนกัน
ฉันคงจะทนไม่ไหวแต่ถ้าดื้อก็คงต้องเสียกับเธอ อยากจะให้เธอหายไป
แต่คิดว่าห้องที่ใช้ถ่าย โทนเข้มกับโทนอ่อนน่าจะเป็นห้องเดียวกันแค่เปลี่ยนแสง
อย่างนั้น
เพราะว่าลอนมันใกล้ๆกัน
ไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบอยากให้เธอหายไปบีบีดีบับบีดีบู
หรือเปล่าเนาะ
สกูปี้ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นจะไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบ
ปีดู
say goodbye
ถูกค่ะไม่ชอบก็ say goodbye นะคะ เราต้อง move on แพนด้าเป็นคนที่แบบน่ารักก็ได้จะแซ่บก็ได้อย่างนี้ ถึงจะเป็นตัวดีก็ต้องบายนะจ๊ะ คืออะไร บ๊ายบาย น่ารักนะไม่ธรรมดานะ บีดีบับบีดีดู นี่ไงเราลองไปเลือกก็เป็นบีดีบับบีดีบูนี่บีดีดับบีดีบับ บิ๊บบีดีดับโอ้โห ลองในนะถ้ามันไม่ใช่เป็นบีดีบับบีดีดูหรอ หรือเป็นบิ๊บบีดีบับบีดีบูอ๋อมันต้องเป็นบับก่อนนะทุกคนอ๋อมันต้องเป็นบิ๊บก่อน บิ๊บบีดีบับบิ๊บบีดีบับบีดี บู เป็นเรื่องพี่ขอโทษ คือร้องกับจังหวะมันจะไปได้เรื่อยๆทุกคนแต่พอมาอ่านชื่อเพลงแล้วมันไม่ได้ เอาว่าเรียกชื่อสั้นก็คือ บีดีบับ นะคะ บีดีบับ นะคะทุกคนของน้องแพนด้านั่นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่ารักน่ารักสดใสฟังได้เพลินๆแล้วก็คิดว่า เอาไปตัดท่อนกลางทำ TikTok อะ work แน่นอนนะถ้ามีแบบท่าเต้นที่แบบเป็นท่าจำอะไรเงี้ยเพราะว่าเนื้อเพลงมันน่ารักนะคะถือว่าเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนแรกที่รู้ว่าน้องจะทำเพลงแนวนี้แต่ถึงจะทำเพลงแนวนี้ ก็เป็นแนวนี้ที่ดี นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเพลงที่ติดหูดนตรีที่มีความน่ารักก็คือน้องทำทั้งเนื้อเพลงแล้วก็ดนตรีเองนะแล้วน้องก็คือแบบโอ้มันเป็นเด็กมีความสามารถอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้ดีใจที่น้องได้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะคะที่เป็นเพลงที่ตัวเองแต่งเองจริงๆนะคะก็ยินดีด้วยนะคะก็ขอให้เพลงปังๆนะตอนนี้ที่ดูเนี่ยยอดวิวจะถึงแสนแล้วนะจ๊ะก็ไปช่วยดูกันเยอะๆนะ เพลงเนี่ยไม่ได้ยาวมากนะคะประมาณ4 นาทีครึ่งเองนะคะก็ไปปั่นวิวกันนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยว ของคนต่อไปนะคะคิวต่อไปก็จะเป็นของน้องๆฝั่ง CGM เนอะ ก็เดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะทุกคนมาดึกนิดนึงนะวันนี้นะคะก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย